กุ้งอีสานครับ
ไปลูก
สุดยอดของการเดินทางครับทีมงานกุ้งอีสานครับ
ทีมงานหาตำแหน่งในโลกมันคนมันจะถมไปเรื่อยนี่เห็นได้ไหนนี่เร็ว
การ speed ตัวจังหวะแรกถือว่าสวยงามมากๆครับทีมงานกุ้งอีสาน
ก้าวเบียดออกไปแล้วมันตกไปไว้ไปทางขวาขวามือเลยไปทางขวามือพี่ไปทางฐานไปทางฐาน
รอลุ้นที่โชคที่หมาครับทีมงานกุ้งอีสานครับการ speed ตัวจังหวะแรกถือว่าสวยงามมากๆครับ
ไปทางฐานเลย เราไปใต้ฐานเลยไปซอยกัน เห็นไม่ได้เห็นแต่ต้นมันยังไง ไปเร็ว
โยกเบียร์ทำงานครับทีมงานกุ้งอีสานครับมากน้อยเพียงไรโปรดติดตามครับกุ้งอีสาน
ทำให้เห็น ทำให้สำเร็จเลย ซอยกันนะครับ ทำงานสถานที่ดีดี โยกโยก เริ่มจะขยับนะครับ บ่เสียเวลานะครับโยกติดเรียบร้อย
โยกเบียร์ทำงานครับ มากน้อยเพียงไรโปรดติดตามครับทีมงานกุ้งอีสาน
54 วิ